รายการต่อไปนี้ไม่ได้นำเสนอแง่คิดดีๆ ให้กับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม และใช้ความสาระแน่ที่ติดตัวมาแต่เกิด เพื่อเพิ่มอรรถรสในการชม หากคิดหาสาระจากรายการนี้ ยืนยันว่าไม่มี ดังนั้นหากต้องการเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ รบกวนดู EP อื่นค่ะ
โอ๊ย ความวอกันเนาะว่าไม่ได้อะนะ
I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day.
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่วงแฉรัชนนท์ รัชนนท์เพิ่งตื่นเหรอ ทำไมฉันเพิ่งเห็นรัชนนท์น่ะรัชนนท์เธอเพิ่งตื่น วินางยอมรับด้วย เพื่อให้เท่าเทียมกันนะคะเราจะทำโทษคนที่เพิ่งตื่นนะรัชนนท์ทำไมเธอเพิ่งตื่นฮะ ฉันศูนย์นะฉันศูนย์ รัชนนท์ซุ่มเหรอเพื่อนบอกว่าซุ่ม รัชนนท์เพื่อนบอกว่าซุ่มคือเพื่อนไม่ได้หมายความว่าเธอซุ่มเรียนนะเพราะเธอเพิ่งเข้าแต่เพื่อนบอกว่าเธอซุ่มเพราะเธอไปซุ่มจีบหมอใช่ไหม ฉันรู้ แหมถ้าเกิดถามรัชนนท์ไปอย่างนี้รู้จัก F6/1 ไหมรัชนนท์ลืมทางเข้า F6/1 เลยแต่ถ้าเกิดบอกว่ารัชนนท์เดี๋ยวเจอกันที่ F9 รัชนนท์คือไปอย่างเร็วบอกเลย เหาะไปเหรอวะ ใช่ไหม ถ้าเธอจะซุ่มจีบหมอเธอไม่ตามฉันไปด้วยล่ะ
ถ้าเธอจะซุ่มจีบหมอเธอไม่ตามฉันไปด้วยล่ะ
เรียนไม่มากีฬาไม่ขาดว่ะจีบหมอก็ไม่ว่างเว้นตอนนี้ถอนฟันจะหมดปากแล้วเนี่ย ได้หมอหรือยังเอ้ยไม่ใช่ จีบหมอติดหรือยังได้จีบหมอติดหรือยังชอบวิศวะแล้วครับว่าสั่น โอ้ย ชอบหมดทุกอาชีพหรือยังเนี่ยฮะ จริงๆแล้วรัชานนท์น่ะควรได้อะไรรู้ป่ะ คือรัชานนท์น่ะเขาอ่ะจีบมาทุกอาชีพแล้วก็แห้วมาทุกอาชีพเพราะฉะนั้นเขาต้องแบบปลดล็อก skill แห้วทองคำเพราะฉะนั้นแล้วรัชนนท์จะได้รับเปิดล็อก skill แห้วทองคำจากจันเมย์ค่ะรัชนนท์ขอโทษอาจารย์ขอโทษอาจารย์แค่หยอกเล่นเฉยๆนะอย่าโกรธนะ โอเคเดี๋ยวอาจารย์จะไปสอนอีกวิชาหนึ่งแล้วนะจ๊ะเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
I'm in California where it never rains. You and I were